สวัสดีครับกลับมาพบกับ Erena Industry Update นะครับผมสรุปข่าวสารในอุตสาหกรรมวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ข่าวแรกในวันนี้นะครับที่ปรึกษากฎหมายแห่งหนึ่งครับระบุว่าเขากำลังพิจารณาครับฟ้องทาง ซี ดี Projekt Red นะครับผมผู้พัฒนาเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับโดยรายงานของ New York Times นะครับผมได้แจ้งว่าทนายจากเมืองวอร์ซอนะครับผมประเทศโปแลนด์แล้วก็นักลงทุนในบริษัท ซี ดี พี อาร์ เนี่ยหรือว่า ซี ดี Projekt Red เนี่ยนะครับอาจจะกำลังเตรียมดำเนินคดีกับทาง ซี ดี Projekt Red นะครับโดยอ้างว่าทางบริษัทเนี่ยบิดเบือนความจริงที่จะเรียกเงินลงทุนจากผู้ลงทุนนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยที่ปรึกษาทางกฎหมายในนิวยอร์กเองนะครับก็กำลังทำเช่นกันโดยอ้างว่าการกระทำของทาง ซี ดี Projekt Red นะครับที่บิดเบือนความจริงกับผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายทั้งสองฝั่งนะครับตั้งแต่ผลการรีวิวเกมโดยทางฝั่งผู้เล่นนะครับออกมาหุ้นของ ซี ดี Projekt Red นะครับก็ทยอยถดถอยลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากมีบั๊กเยอะนะครับแล้วก็ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับผมมีประสิทธิภาพที่แทบจะเล่นไม่ได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเครื่องคอนโซลรุ่นปัจจุบันอย่าง PlayStation โฟร์ แล้วก็ Xbox One นะครับผมอย่างไรก็ตามครับทางผู้บริหารได้ออกมากล่าวขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าทีมงานพนักงานเนี่ยจะมีการได้รับโบนัสเต็มตามปกตินะครับโดยในข่าวใกล้เคียงก่อนหน้าครับผมอัปเดต หนึ่งจุดศูนย์หก เมื่อวันก่อนนะครับผมก็มี Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมที่แก้บั๊กนะฮะทำให้เซฟของเกมเนี่ยถูกทำลายลงนะครับผมถ้าเกิดว่าเซฟบน พี ซี เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า แปด เมกะไบต์นะครับส่วนทางคอนโซลก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมจากอัปเดตล่าสุดนะครับปรับปรุงเรื่องพวกหน่วยความจำแล้วก็ความเสถียรนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะเกม Cyberpunk นะครับก็ยังทำยอดขายได้ดีนะครับท่ามกลางความปั่นป่วนนะครับซึ่งก็รวมไปถึงการที่ Sony เอาเกมออกจาก PlayStation Store ด้วยนะครับโดยภายในเวลาประมาณ สิบเอ็ด วันนะครับผม Cyberpunk ขายไปได้มากกว่า สิบสาม ล้านแผ่นนะครับหลังจากที่หักเอาแผ่นที่ได้ทำการ refund ออกจากยอดตอนนี้แล้วด้วยนะครับผม ข่าวต่อมานะครับโดบาวเซอร์ครับประธานของ Nintendo อเมริกานะครับบอกว่าเขาเชื่อว่า Nintendo Switch เนี่ยได้อยู่ที่ครึ่งทางของวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์แล้วนะครับโดยเมื่อถูกถามเรื่องข่าวลือนะครับตัว Switch Pro เขาก็ได้บอกว่า Nintendo Switch แล้วก็ Switch Lite เนี่ยยังมีโมเมนตัมที่ดีนะครับแล้วก็ทาง Nintendo ก็ยังจะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันทั้งสองคอนโซลต่อไปยังไม่ได้รีบที่จะทำเวอร์ชันใหม่ของ Nintendo Switch ออกมานะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนะครับเนื่องจาก Switch เนี่ยเป็นคอนโซลที่ขายดีที่สุดในสหรัฐนะครับมาตลอด ยี่สิบสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับจากที่เราเคยรายงานไปนะฮะแล้วก็อย่างไรก็ตามเราก็ยังต้องฟังหูไว้หูนะครับเนื่องจากบริษัท Nintendo มีแผนที่จะเก็บรุ่นใหม่ของ Switch ไว้เป็นความลับนะครับซึ่งบริษัทก็คงไม่สามารถเอาออกมาพูดได้นะครับแล้วก็เมื่อนานมานี้ทาง Bloomberg ก็มีการรายงานนะครับที่เผยให้เห็นถึงแนวโน้มที่จะมีการพัฒนา Switch รุ่นใหม่นะครับที่มีประสิทธิภาพดีกว่ารุ่นปัจจุบัน ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับผมก็ Game Pass นะครับผมนับได้ว่าเป็นบริการรายเดือนสำหรับ gamer ที่ดีแล้วก็คุ้มที่สุดก็ว่าได้นะครับเนื่องจากสามารถเล่นจากเกมจาก gen เก่าๆจนถึงปัจจุบันได้ในราคาที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นนะครับโดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญต่อเดือนสำหรับ พี ซี นะครับแล้วก็คอนโซลอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเก้าเก้า ต่อเดือนนะครับสำหรับทั้ง พี ซี Console แล้วก็ Xbox Live Gold รวมกันทั้งหมดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อโดนถามผ่าน Twitter นะครับว่าทาง Xbox มีแผนที่จะทำแพ็กเกจรายเดือนที่จะทำให้คนในครอบครัวที่มี Xbox คนละเครื่องเนี่ยสามารถใช้ Game Pass อันเดียวกันเหมือนที่ Netflix Spotify หรือว่า Apple Music มีให้ไหมนะครับ ทางหัวหน้าของ Xbox นะครับผมหรือว่า Phil Spencer เนี่ยก็ตอบอย่างเร็วว่าทาง Xbox สนใจ แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำอะไรแนวๆนั้นด้วยนะครับ ถึงแม้นี่จะไม่ใช่การคอนเฟิร์มว่าจะมีพวก Family Plan มาสู่ Game Pass นะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้มากเลยทีเดียว จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ Industry Update สัปดาห์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตามแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ แล้วก็สวัสดีนะครับผมทุกคนสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ปีใหม่นี้นะฮะ เดินทางกลับบ้านไปไหนกันก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม สวัสดีครับ